สวัสดีค่ะวันนี้ผมน่าเชื่อข่าวเกมซากุระ schoolsimulator ค่ะโอ้โหวันนี้เราจะมาทำกินของในตลาดทั้งหมดเลยทุกชนิดเลยควรจะนั้นจะกันเลย เราจะกินของในตลาดทั้งหมดเลยที่ขายมา เออ ชื่อเรื่องมันต้องเป็นยังไงเนาะกินของในตลาดทุกชนิดหนึ่งวัน ไม่หนึ่งวันสิ มันไม่ครบ ทุย มันต้องเป๊ะ เออ เริ่มกันเถอะ เดี๋ยวค่อยคิดทีหลังหลายๆนะคุณ อันนี้เราจะซื้อของของกิน แล้วก็ของเล่นในตลาดหมดเลย ของเล่นด้วยทุกคน โอเค เออ ตอนนี้เราต้อง ต้องซื้อค่ะ ใช่ ต้องซื้อ อืม เพราะว่าเราอ่ะมีเงินสี่หมื่นกี่พันไม่รู้ แต่คือว่าเราอ่ะไปเอามาจากแบบว่า ตาม เอิมตามแถวๆนี้นี่แหละ เออ แล้วก็ตรงโบสถ์ใช่ไหมอ่ะ น่าจะใช่อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ ไม่ใช่ซื้อจนหมดเลยเหรอ เออ กินด้วยกินด้วยอุ้ยเต็มแล้ว เออ โอเค กินให้หมดด้วยทุกคน กระเป๋ามันจะไม่พอ เออ กระเป๋าเราต้องพอ อ่ะ สองล้านมาหามาแล้วทุกคน โอ้โห คือแบบว่าหกชนิด จะไม่หมดอีกน้ำแข็งใส สุดยอด หมดยัง เออยังไม่หมดอีก หมดยัง เออ หมดสักที อันนี้มีเท่าไหร่ มีสี่ ตอนนี้เหลือสาม เออ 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 แล้วก็ซื้อต่อค่ะ หางลู่ ใช่ไหมคุณ เออ อุ๊ย มันมีสีแดง สีน้ำตาลด้วย อุ๊ยน้ำโอ้โห เราถึงกับโอ้โหเลย โอเค โอ้โห สีนี้ โอ้สีเหลือง สีขาวมาแล้ว สีเหลือง สีฟ้า สีเขียว สีน้ำตาล สีม่วง โอ้สี สีชมพูคนมันมี เออหนูจะบอกเลยว่า นัท ชอบสีไหนบ้าง ตอนนี้หนูนัทชอบสีม่วง แต่ตอนเด็กหนูนัทชอบสีชมพู ก็ ตอนนี้หนูนัทคิดว่าสีม่วงสวยกว่าสีชมพูนะคน โอเค ต่อ สี่ร้อยโอ้โห เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห เหมือนเป็นอักษรจีนเลยอ่ะทุกคน โอเค ต่อไปก็ร้าน มาม่า มั้ง สี่ร้อย โอ้โห สี่ร้อย อันนี้หนึ่ง อันนี้สองเหมือนร้านเมื่อกี้เลย อันนี้คืออะไร ลูกชิ้น ใช่ไหม มั้ง ซื้อให้หมดเลย คนละอย่าง หนึ่ง สอง โอ้โห เออ เออ เรากินอย่างนี้แหละลดลดแรงทันใจ สามร้อยห้าสิบ อุ๊ย อุ๊ย ข้าวโพด ใช่ไหม อ๋อ เขาขายข้าวโพด ปลาหมึก โอ้ my god ปลาหมึกสิน ปลาหมึกย่าง แล้วก็ปลาหมึกอะไรไม่รู้ มองไม่ออก แป๊บนึงคุณ โอเค ปลาหมึกน่าจะผ่านไปแล้ว อันนี้คืออะไร คือ อะไรไม่รู้ มีสอง อืม ตอนนี้ เอ้ย ไม่ใช่ โอ้โห กดผิดอะไรงั้น เออ โอ้โห คุณ กินมากี่ละ เราโมโหอะไรอ่ะ ช่างเหอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้โห กินมาสิบล้าน กินมาทั้งหมดเลยทุกคน สี่ หมื่นเยน ตอนนี้เหลือสาม สี่หมื่นเยน กว่ากว่า เออ มีหลักพันด้วย แล้วก็ตอนนี้เหลือสามหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบเยน โอ้โห โอ้ my god ต่อไป ของเล่นมั้ง มันน่าจะเป็นของเล่นนี่แหละ อุ้ย เอาลงมา โอเค โอ้ my god ไม่เป็นไร เราซื้อหมด เรียนตามลำดับ อึบ อึบ อืม โอเค แล้วก็เอ้ยเหลืออีกสี่อย่าง พันห้า อ่า เอาเต็มแล้ว เอา เอา เราซื้อถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้ยเราไม่ดูอะไรเลย เราซื้อถึงนี่ อ๋อ เฟล เหลืออีกสี่อย่าง อืม มันใส่ได้กี่อย่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบอย่าง ใส่ได้สิบอย่าง อุ้ยกดผิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค อุ้ย มีพลุด้วย โอ้ my god ยังไม่ทันใช้พลุจุดมา แต่เรากินของมันไม่มีเห็นมีพลุ เอ้ย ไม่เห็นมีพลุเลยอะ โอ้โห ลูกโป่งมาหมา ด็อก นี่ไงด็อก อ๋อ นี่คืออะไร ไก่ โอ้หมี เลยกระต่าย ธรรมดา หัวใจ หุย ฮัตตะวัน นี่คืออะไร อ๋อ นี่ไง เอาหน้าแมวเลย ก็เป็นหน้าแมว เออโห โอเคทุกคน เอาออก อดเลย อด อดอะไรบ้าง อ๋อ นี่ไง เราไม่ต้องใส่แล้วก็รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง เนี่ย แต่เราวงกลมให้เลย อันนี้อ่ะ เรายังไม่ใส่เลยอ่ะคุณ เออ แต่เราวงกลมให้ แต่เราวงกลมให้ แปลง นั่นแหละ เนี่ยสามอย่างนี้แล้วนะจะไม่อันนี้เลย เนี่ย ยังไม่ใส่ ใช่ ยังไม่ใส่ต้องเขียนไหมทุยไม่ต้องเขียนหรอก โอเค ทิ้ง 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 โอเค ไม่เป็นไร อดแค่สามอย่าง ให้บอยซื้อ เออ บอยมีตังค์ ห้าพัน ไม่เป็นไร อืม แต่บอยต้องมาใส่ให้เรา yes ใช่ บอยเขาต้องมาใส่ให้เราทุกคน มันต้องหมดทุกอย่าง ของเราไม่พอ ไม่เป็นไร ให้บอยใส่ให้ โอ้ อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องการ โอ้ โอ้โห ไอ้นั่นงี้ น่ากลัวคุณน่ากลัว เอาออก ถ้าคุณอ่ะ อุ้ย ถ้าคุณอยากเอาออกอ่ะแต่วงกลมให้เลย แบบนะ ถ้าคุณอยากเอาออก มันมีให้นะ เอาหาย มันจะเป็นแถวๆนี้แหละ เป็นสี สีฟ้า เออ ถ้าคุณจะเอาออกนะคุณ อ่า โอเค อ๋อ นี่ไง เออ เดี๋ยวนะ อุ้ย ลบก่อน ถ้าถ้า เออ คืออะไร เป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไรก่อน เออ โอเค ถ้าคนอยากเอาออกเนี่ย ใส่อยู่ใช่ไหม อ่ะ ตรงนี้ มันจะเป็นสีฟ้า เออ แบบนี้เลย เออ โอเคนะ โอเค ปิดคลิปกันสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้นะคะ บ๊ายบาย ยูทูบบ๊ายบาย และเกิร์ลก็อยู่นี่ โอเค บ๊ายบาย